สวัสดีค่ะทุกคน ทริปอีต่องล่องแพ EP 2 วันนี้เราจะไปล่องแพที่ไทรโยคกันค่ะ EP 1 ที่บ้านอีต่องใครยังไม่ได้ชม แวะไปดูคลิปได้เลยนะคะ นี่หมอกยามเช้า หมอกยังหนาอยู่เลย รอจนหมอกบางลงก็ถึงจะขับรถลงมาได้ค่ะ จุดหมายต่อไปก็คืออุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ โอ้โห ดูสิ หมอกยังฟุ้งหนาอยู่เลยค่ะ แต่ก็ได้ธรรมชาติสดชื่นดีค่ะ ฝนก็ตกเล็กน้อย ก็ชุ่มฉ่ำชุ่มชื่นหัวใจ เพลิดเพลินกับธรรมชาติที่อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ เก็บรูปแล้วก็เดินทางต่อค่ะ แวะจุดชมวิวบ้านอีต่องอีกครั้งหนึ่งค่ะ เมื่อวานเรามาถึงกันช่วงบ่าย 2 โมง กับวันนี้ตอนสายๆ 10 โมงมาชมวิวกันค่ะ วิวธรรมชาติสวยๆแบบนี้ ถ่ายรูปให้หน่อยค่ะ ค่ะ ตอนนี้พวกเรามาถึงอีแกตทองผาภูมิ หรือกฟผ.ที่อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ อยู่ใกล้ๆเขื่อนวชิราลงกรณ์ค่ะ เดี๋ยวแวะทานอาหารแล้วก็ไปชมเขื่อนกัน ดูวิวสิ โอ้โห แล้วก็นี่ห้องอาหารค่ะ ก็เข้ามาทานอาหารกันที่นี่ค่ะ อาหารกลางวัน และก็ไปเดินเที่ยวชมรอบๆบริเวณของกฟผ.นะคะ ก็จะมีปลูกต้นไม้ เมื่อกี้นี้เห็นมีเขาเรียกอะไร สกายวอล์กค่ะ ก็ว่าเดี๋ยวเดินดูรอบๆบริเวณแล้วก็จะลงไปเดินเล่นที่สกายวอล์กเพื่อถ่ายภาพสวยๆ สีดอกไม้สีสวยๆ
ดูความเรียก
เอ๋
ดูความเรียก
กลัวคนพิการมันไม่ถูก
อย่าบูบี้เพื่อนจี
อีขาลงนี่ไม่เท่าไหร่อีขาขึ้นเนี่ยเลยเฮ้ย
ขาขึ้นนี่เดียว ไม่ใช่
โอ้ตาย
มันแบบเอ้ยตรงไหนก็ไม่สวยนึกออกไหม
ไม่อย่างว่าเดี๋ยวพวกคุณไหม
ลื่นระวังนะลื่นเมื่อกี้หมูลื่นนะตรงหินน่ะหินลื่นนะระวังนะ
เออ
ว้ายอ่ะลื่น
เธออย่าไปจับตรงเธออย่าไปเหยียบตรงเข้มๆสิเธอเหยียบตรงเนี้ยขอโทษเนี่ยเหยียบแถวๆเนี้ย
ระวังลื่นนะ
ไม่ค่อยมีอะไรเท่า
เธอไปเหยียบ
โอ้ย
ไหร่อ่ะ
ไม่สวยเนาะ
หาเรื่องมาจริงเลย
มันเจอหมอกมันเยอะ
อ๋อใช่
อะไรเยอะ
ไหนอะ เหรอ
มีแค่
แล้วทำไมไม่บอกตั้งแต่ก่อนไม่ลงที่ตรงไอ้นี่ได้ไหมสะพานยืนเรียงกัน มันคงไม่ร่วงลงไปหรอกนะ
ทำไมดานตะวันมันไม่ขึ้นหาอาทิตย์อ่ะ
มันต้องแดดมันไม่เยอะ
ต้องแดดเยอะๆเหรอ
อืม
ค่อยๆ ได้ อะไรเยอะๆเลย
เอาไปหนึ่งสองสามพอแล้วโอเค
โอ้โห
รูปสองรูปมันมีมูลค่าถ่ายเยอะๆแล้วเปลือง
ตรงนี้มันเทๆนะ
ระวังนะเธออันตรายนะ
โอเคไม่ลง
จับมือพี่หนิงไว้ โอ้ยผีเสื้อ
ตัวคนฉลาด อย่าไปเหยียบตรงเข้มๆเหยียบ
นะ
เออ ไม่ใช่
จากนั้นก็ไปเล่นขายของไปชมกันเลยค่ะ
ต้องเอาแบงค์หยิบแบงค์แล้วหยิบให้เห็นแบงค์ด้วย <laughs> Bankrupt already. Bankruptcy already. <laughs> โอเค Yeah. โอเค เย้ก็ถึง <laughs> Change, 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 give her a change.
ทิปไปเลยทิป
<laughs> Done. โอเค
เล่นขายของกันเสร็จแล้วก็ไปเที่ยวเขื่อนต่อเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะเขื่อนวชิราลงกรณ์สวยจังเลยค่ะ
เอาเหรอผมจะดูไอ้นี่เฉยๆแล้วก็เข้าไปให้เข้าไปฝั่งเข้าให้เข้าตรงไหน
ไม่เดี๋ยวไอ้นี่เดี๋ยว
มาถึงที่พักแล้วค่ะ วันนี้พวกเราพักกันที่ Green House River Square Resort ค่ะ
ฝั่งนั้นก็สวย
แล้วใครที่อยากจะเล่นก็ลงไปนั่งเล่นในนี้
ไม่อันนี้แพเปียกที่เขาลาก
ใช่
อันนี้แพเปียก
เข้าไปชมภายในห้องกันค่ะ ตรงนี้ห้องน้ำค่ะ มีเครื่องทำน้ำอุ่น ภายในห้องก็มีเตียงใหญ่หนึ่งเตียง แล้วก็ หน้าต่างหนึ่งบาน พร้อมบานเกล็ดและประตูออกไปชม ริมแม่น้ำเลยค่ะ นี่ไง วิวสวยเลยเนาะ เดี๋ยวเดินย้อนกลับไปด้าน นอกอีกทีหนึ่งเพื่อ เก็บภาพบรรยากาศ ให้เพื่อนๆชมค่ะ ก็พักผ่อน นอนเปลกันค่ะ นอนเปลริมแม่น้ำ ชิลเลยค่ะ ไม่เคยมานอนแพริมแม่น้ำแบบนี้เลย ก็ถือว่าได้มาพักผ่อนอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ แล้วเราก็ลงไปนั่งถ่ายรูปกันบนแพ น้องเขาก็มาถามว่าพี่ล่องแพปะ ช้าอยู่ใยไปกันเลยค่ะ ไปชมบรรยากาศล่องแพกันเลยค่ะเพื่อนๆ ไปเลย
One, two, three.
เอาก่อนว่าอยู่นู่นท้องฟ้า
ไว้ไม่เปียกครับ
Let's go.
ไป
อ่ะ go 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 สวยสุด
ด้านหน้า
อ้าว
ต้องรักต้องรัก
เวท
<laughs>
นั่งในนั้นดีกว่าจะ work ไหม
ก็การเข้าไป เขาว่าไง
เขาบอกใครอยากลงเล่นน้ำเล่นได้จับเชือกไว้
หน้าบ้านก็เล่นได้
Do you want swim?
ว่าตาม
Yes.
เอาที่ยายเพิ่งมาแล้วถ่าย
You want swim?
โอเค
อ๋อก็ตะกี้นี่ไง
จ้า น้องลึกกี่เมตรเนี่ยถามก่อน
นั่นแหละ
เรามีใครเล่นบ้าง
หัว ไม่กล้าลงละ ไปจะลงแล้วไปเขาให้เกาะแล้วเขาก็จะลากไปไงมันสนุก
ต้องต่อเชือก
เกาะเชือกแล้วก็ลากไป ให้สีมันลากไป แค่ลงสระนะนั่นสระนะนี่ไม่ใช่คลอง
แค่ไม่ลงแค่พี่ขนาดนี้ลงแต่เบอร์
มันน่าจะลึกนะตรงนี้นะ
แรงเลยถ้าน้ำแรง
พอออกมาแล้วมันไม่ร้อนนะนั่งอยู่ตรงนั้นมันร้อนนะ
เออเย็นกว่า
Oh, they swim.
Yeah, you can swim and
No, my hand is.
I know.
Yeah.
But it should to hold your rope.
No.
ไม่มีใครถ่ายให้เลยเหรอ
เออไม่มีกล้องไม่ได้เอากล้องมา เราไม่ได้เอากล้องมา ก็เลยไม่ได้ถ่ายรูปให้ไง
ไม่ลงไม่ลง
อย่าปล่อยอย่าปล่อย
โอเคโอเค
เนี่ย
เอากล้องมาดีจะถ่ายให้
นี่
อ๋อ ถึงแล้ว
เดี๋ยวก็ถึงแล้ว
แม่เจมส์สบายเจมส์สบาย
เพื่อความปลอดภัยเขาต้องให้เรา อันนี้เรือช้าแล้วไม่เป็นไรแล้ว เพราะเขาลากคนว่ายน้ำไงเขาก็เลยไปเลย
Okay.
เออถ้าไปแล้วจะตะโกน
สวย มีตอนนั้นชมกระแพงหน้าดู เอา แบบ นั้นไหนแล้วก็ใครชม
เริ่มเขาปล่อยเชือกนี่ไงปล่อยเชือกมาตรงปลาย
อ๋อคุณนายเนี่ยเหรอ ตุ้ยเหรอ
อย่างเงี้ยถูกแล้ว ไอ้ก็เชือก ฮัลโหล ฮัลโหล ดูข้างหน้าข้างหน้า ไอ้ยามีอย่างนี้ด้วยไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำขึ้น โอเค โหนี่มันไม่ได้พัดเลยนะมันลอยขึ้นมา
เหมือนน้ำไหลลงตรงนู้นนะ ข้างล่างมันต้องมีอะไรแน่ๆ
ไม่มีเรือว่างแต่ผม
อันนี้แบบชาวบ้านใช้อ่ะที่นอนนี่มันสบายเลย
สบายแต่มันไม่เหมือน
โอ้ฟ้ามามืดเลย แต่ก็ใกล้ถึงแล้วค่ะ หลังจากพักผ่อนเรียบร้อยแล้วก็ ออกมาเก็บภาพบรรยากาศยามค่ำ ริมแพให้เพื่อนๆชมกันค่ะทุกคน เป็นไงสวยไม่แพ้ยามบ่ายเลยเนาะ ก็ก่อนนอนคืนนี้ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ Have good night แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้าค่ะ Good morning สวัสดีเช้าวันใหม่ กับบรรยากาศริมแพ มาฟังเสียง แม่น้ำไหล ริน ริมแพ บรรยากาศท้องฟ้า อากาศดีค่ะ ไม่ร้อนมีลมพัดผ่าน สบายค่ะ ด้านนู้นก็ยังมองเห็นหมอกอยู่เห็นไหมคะ สวยงาม สดชื่น หายใจลึกๆ สูดอากาศดีๆ ออกกำลังกายยามเช้า โอ้โห รู้สึก สดชื่นได้ชาร์จแบตเตอรี่เลยค่ะทุกคน ดีงามเลย เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวทานอาหารเช้ากำลังเพลินกับธรรมชาติ เสียงสายน้ำ นานๆได้อยู่กับธรรมชาติใกล้ๆแบบนี้ค่ะ ได้เวลาแล้ว แต่ก็ยังสวยอยู่สิท้องฟ้าเนาะ ไปได้เวลาไปทานอาหารกันแล้วค่ะ หลังจากทานอาหารเสร็จก็จะไปต่อที่อุทยานแห่งชาติไทรโยคใหญ่ในคลิปถัดไปใน EP 3 ค่ะ ขอให้มีความสุขในการชมคลิปนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมาโดยตลอดค่ะ ฝากสนับสนุนช่อง MadamZZA ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะ ฝากกดไลค์ Subscribe ให้มาดามด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป บ๊ายบายค่ะ